วันนี้แขกเยอะไหม
ก็มีบ้างค่ะ
พอมีใช่ไหม
เรื่อย
พอมีเรื่อยๆ
ๆค่ะเข้าเรื่อย
เดี๋ยวแขกมาก็ช่วย ช่วยดูแลเขาให้ดีหน่อยละกัน เพราะว่าแขกจะได้ติดใจมาใหม่นะ How are you today? Fine. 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 <laughs> วันนี้แขกเยอะไหม
ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบอืมแขกที่จองไว้เดือนหน้าจะมาอีกเอ่อของอเมริกันน่ะ คิดว่ามากันสักกี่ห้องไม่รู้
ไม่แน่ใจ
แล้วของออสเตรเลียระวังหน่อย เพราะว่าแขกออสเตรเลียมาประจำอยู่
ค่ะ
นะ
แต่ก็มี booking อยู่ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็วันนี้ก็เยอะนะ
วันนี้ก็โอเคค่ะใช้ได้
ดูตึกใหม่นี้
เพราะถือว่าโลโลแล้วค่ะโลแต่ว่าก็คือจะเริ่มเดือนหน้าเนี่ยค่ะที่จะมีแขก
อ่ะ ตึกใหม่ห้องสวยส่งแขกไปเยอะๆหน่อยละกัน
จ้ะ
ค่ะเป็นของครอบครัวที่บ้านหมดเลย แล้วก็แม่ก็แบ่งให้เป็นคนละท่อนละท่อนพี่ชายคนนู้นพี่ชายคนนี้พี่ชายคนนี้ ซอยนี้ก็ซอยของที่บ้าน
ก็ซอยที่บ้านเลย
ซอยของที่บ้าน อันนี้ก็เป็นของพี่ชายคนที่สองแล้วก็ทำส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องพัก แล้วก็ร้านอาหารมั่งห้องให้เช่ากันบ้าง
เปิดเป็นห้องให้เช่าด้วย
อ่าอันนี้ก็เป็นร้านทำผมมีนวด ส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาในนี้เขาก็จะมาจอดมอเตอร์ไซค์กันแถวนี้ นี่ก็พี่ชาย
อยู่ญาติพี่น้องที่บอกว่าอยู่ด้วยกันห้าคนนี่ใช่ไหม
อ่ะผู้ชายห้าผู้หญิงหนึ่งก็ผู้ชายอยู่ในซอยนี้หมดเลย อันนี้อันนี้ก็ให้ค่าเช่าอยู่ อันนี้ก็ให้ค่าเช่า ตรงนี้ให้ค่าเช่าหมดเลย อันนี้เราพี่จะสอง นี่เป็นพีเจ็ดสองค่ะ ที่ที่อยู่ที่เนี่ยบ้านเดิมเลยไม่ได้ย้ายไปไหนเลย อันนี้เขา บ้านอยู่บนนู้น <laughs> เป็นเพนท์เฮาส์อยู่ที่ชั้นห้า อันนี้เป็นบ้านเดิมบ้านเก่าแก่อยู่มา ตั้งแต่เกิด ค่ะก็ผู้คนเยอะแยะดี
ก็จะเป็นถนน Walking Street
ถนน Walking Street
ข้างหน้าโซนข้างหน้านี่ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีดนตรีสี่ทุ่มจะมีดนตรีมาเล่น
ตรงนี้ใครดูแลให้อะครับ
มีผู้จัดการดูแล นะคะ ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็จะมีคนเข้ามาเพ่นพ่านเพ่นพ่านนะแต่ว่าจังหวะช่วงนี้คนจะน้อยไปนิดนึงที่ว่าธุรกิจทุกๆที่มันก็จะเงียบเหงา
คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรมาจากไหน เพียงแต่ว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้กับสังคม เรื่องทำความดีมีมากมายใครจะเห็น
ไม่เหงาเพราะว่า ตื่นมาตอนไหนก็เราก็จะมีผู้คนมาคอยดูแลแล้วก็ ทานอาหารดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ตรงนี้พนักงานทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
ตอนนี้อยู่ที่นี่ก็ประมาณสี่สิบคน ค่ะ
ตรงนี้คือสี่สิบ
ค่ะประมาณสี่สิบก็อยู่ในครัวอยู่ในครัวก็ เลิกกันตีสาม ก็คอยดูแลเผื่อแขกบางท่านที่เที่ยวเที่ยวกันแล้วหิว อยากพักนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ทีนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆร้านอาหารธรรมดามีข้าวมีอะไรขาย
ธรรมดาใช่แล้วก็จะมีเพลงคันทรีฟัง คันทรี เพลงที่นี่เพราะค่ะแล้วก็ เดี๋ยวดึกอีกหน่อยค่ะจะมีนี่เราเรามาหัวค่ำเดี๋ยวดึกอีกหน่อยก็จะมีผู้คนเพ่นพ่านไปหมด คือนอนเสร็จตื่นตื่นขึ้นมาก็ยังมีผู้คนอยู่
คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรมาจากไหน
ดนตรีสี่ทุ่ม เดี๋ยวก็คงมาแล้วนะ ปกติเขามาแล้วไม่ใช่เหรอ
สี่ทุ่มมาแล้วค่ะ
เออ ปกติเขาก็มาแล้วนะ
เหลือสิบห้านาที
สิบห้านาที
ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นนะครับ เป็นธุรกิจย่อมๆก็ว่าได้ <laughs> ของคุณเนาวรัตน์ค้าขาย โอ้โห เยอะแยะเลย ตั้งแต่เมื่อก่อนจากที่ไม่มีอะไรเลย ภาษาบ้านเราก็เรียกไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
นะฮะก็ณตอนนี้ก็มีธุรกิจ พวกโรงแรม พวกร้านอาหารนะครับ แล้วก็เป็นบาร์บาร์เบียร์
ค่ะ
นะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ ถือว่าทำงานเหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยครับเพราะว่า ไอการที่เหนื่อยอันนั้นอ่ะแรงดลใจของเรามาจากสมัยย้อนนิดนึงนะคะ
ครับครับ
ตอนเด็กๆเนี่ย แม่เนี่ย เอ่อเราอยากทานปลาหมึก
อืม
แม่ก็ไปซื้อปลาหมึกมาตัวนึงแล้วก็ยืดยืดยืด
อ่า
ให้มันยืดยืด
ครับ
แล้วก็มาแบ่งกันคนละท่อน
อ๋อ
แม่มีลูกหกคน
โอ้ลูกหกคน
ก็ต้องแบ่งให้มันได้หกชิ้น
อืม
ความยากจนไงคะ แล้วก็ไปซื้อนม
เออ
นมชงสมัยโบราณก็จะมี
ครับ
อ่านมข้นใส่หางกาแฟ นะคะเขาก็มามาต้มน้ำเติมแล้วก็แบ่งกันไปคนละหน่อยละหน่อยละหน่อยนี่คือความยากจนสมัยก่อนนะ
เออ ครับ นี่หมายว่าธุรกิจที่อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะฮะก็คือคุณเนาวรัตน์บริหารเองดูแลเอง
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เห็นบอกว่าได้ลูกชายมาช่วยบ้าง
อ่าได้ลูกชายมาช่วยบ้างกับลูกสาวก็เพิ่งจะจบ ปริญญาตรีมา
ก็คือคุณเนาวรัตน์มีมีบุตรอยู่สองคนนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้น้องทั้งสองก็เรียนจบไปแล้ว
จบปริญญาตรีแล้วค่ะกำลังต่อปริญญาโทกันอยู่
ความรู้สึกที่มีกับคุณแม่นะครับก็ คุณแม่ก็ เป็นคุณแม่ที่แข็งแกร่งนะครับก็ครอบครัวเราก็มีคุณแม่คนเดียวแม่ก็สามารถทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ก็หลังจากที่ ผมเรียนจบมาก็ ช่วงนี้ก็กลับมาช่วยงานแม่ครับก็อาจจะ ช่วยแบ่งเบาภาระของท่านนะครับแล้วก็อาจจะช่วยปั่นป่วนท่านให้น้อยที่สุด <laughs> อย่างเงี้ยครับถามว่ารักไหมที่รักมากๆเลยครับเพราะว่า คุณแม่นี่ สามารถทำ หาหน้าที่คุณแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ จนผมไม่รู้จะ คือหลายที่ที่ผมทำตัวไม่ดีก็รู้สึกผิดกับท่านมากครับเพราะว่า ท่านเป็นคุณแม่ที่ดีเหลือเกินแล้วก็ หวังดีกับลูกเสมอครับ ฝากบอกคุณแม่ครับก็จะจะบอกคุณแม่ว่า ลูกคนนี้รักแม่ ที่สุดเลยครับ <laughs> แล้วก็อยากให้คุณแม่รักษาสุขภาพด้วยครับเพราะบางทีคุณแม่ทำงาน ตลอดวันเลย พนักงานหลายคนอาจจะงงเอ๊ะแม่ไม่นอนเลยเหรอแบบตอนดึก